เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกเข้าใหม่นะฮะลูกค้านะ เป็นรุ่น Stallion CT สี่ร้อย นะครับผมนะ คันนี้ทรงเฟี้ยวๆเลยนะฮะทรงจิ๊กโก๋ทรงลุงสุดๆไปเลยนะฮะชุดสีตัวรถนะเป็นสีดำเงาเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับผมนะเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซีนะฮะมาพร้อมกับระบบหัวฉีดนะฮะลูกค้าคันนี้ได้มาเป็นท่อ อ่าสองสูบนะฮะท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะเป็นท่อไปนะลูกค้าท่อลั่นๆเลยนะครับเจ้าคันนี้มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้ด้วยนะฮะโครเมียมเงาๆครับลูกค้านะดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับผมโดยรวมรถยังสวยยังเฟี้ยวอยู่เลยนะเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นเองนะฮะมีที่แปะป้ายทะเบียนใหม่มาให้แล้วนะแล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งด้วยนะฮะทางร้าน service ให้เป็นที่เรียบร้อยรถพร้อมขับขี่เลยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ อ่าประมาณนี้เลยครับผมนะหากใครสนใจรถสวยๆเท่ๆแบบนี้นะฮะรีบมาจับมาจองกันนะฮะมีมาแค่คันนี้คันเดียวนะครับผมนะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ